เอช เอ็ม เอส สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว Truck Set นะครับเป็นจอพร้อมกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้ติดตั้งใน Isuzu Dmax ผมเป็นรถตู้ทึบ อันนี้ก็ลักษณะในการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะติดในตำแหน่งบนวิทยุตรงนี้เลย เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็น กล้องบันทึกด้านหน้าจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมุมมองของหน้าจอ แล้วก็มุมมองกล้องด้านหน้าด้านหลัง ก็กล้องทั้งสองตัวนี้ทำการบันทึกด้วยในตัว สามารถใส่ memory สูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตัวนี้ก็สามารถใช้แทนกล้องมองหลังเป็นกล้องสังเกตการณ์ได้เลย เวลาเราใส่เกียร์ถอย ตัวหน้าจอก็จะตัดเป็นอ่าเป็นกล้องถอยเพื่อให้เราเห็นมุมมองได้อย่างชัดเจนในขณะที่เราถอยรถนี้ก็จะเป็นมุมมองแบ่งหน้าจอเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง ตัวหน้าจอก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งการติดตั้งกล้องด้านหลังบ้างนะครับ ว่าเราติดตำแหน่งไหน มุมกล้องตัวนี้ก็จะเป็นมุมกล้องด้านหลังนะครับที่เราติดเข้าไป จะติดอยู่ในตำแหน่งด้านบนสุดและกึ่งกลางประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นมุมมองแทนกล้องมองหลังได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้มุมกล้องก็จะประมาณนี้นะครับผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ